ผมเดินทางกลับมายังจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกครั้ง หลังจากห่างหายไปจากเมืองแห่งนี้อยู่พอสมควร ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้ ผมถูกดึงดูดด้วยกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้ต้องกลับมาค้นหาบางอย่างในดินแดนแห่งนี้อีกครั้ง
เป็นไงคะ
เดี๋ยววันนี้ผมเอาคันสกูปปี้ไอใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คันเท่าไหร่ฮะสกูปปี้ไอ
200 บาท
200 บาทนะฮะ
ใช่ค่ะมัดจำ1,000 บาทนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
มันชื่ออะไรนะพี่บ้านห้วย
บ้านห้วยปูแกง ห้วยปูแกงเราลอง search ค่ะ
ห้วยภูแกง
ค่ะ ค่ะแต่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยนะคะ ก็คือ
อ้าวเหรอฮะ
ตัดจากภายนอกหมดเลย
อ๋อถ้าคือไปถึงตรงนั้นก็
ก็คือจบแต่มันรู้สึกว่า
ตัวใครตัวมันแล้วนะพี่นะ
ชาวบ้านเขาอาจจะมีที่ของเขาอยู่
อ๋อ
ต้องลองไปถาม
ครับ
แต่ถ้าเราขับไปถึงตรงนี้ข้ามฟากสบายใจได้
อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับที่ข้ามฟากเนี่ย
มันมีหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านเขาเลย
ก็ไปหมู่บ้านห้วยภูแกง
ห้วยปูแกงเลยคือมีป้ายมีที่จอดรถมีอะไรเลย
อ๋อ อ๋ออ่ะจอดรถเสร็จปุ๊บก็มีเรือข้ามฟากอยู่แล้ว
อ่ะ ก็มีเรือข้ามฟากเราก็เรียกนี้
อ๋ออ่าฮะ
ถ้าเราเรียกนี้เข้ามาเลย
ไปเย็นเย็นแบบนี้ทันไหมฮะ
ทันทันทันไปได้ไปได้ไปได้
อ๋อ โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมไปตามแผนที่
ไปได้เลยเนาะ โอเคนี่มีอะไรโทรมา
จะมีการเดินทางแบบไหนดีเท่ากับการฟังเสียงของชาวบ้าน กับการเดินทางเข้าสู่ชุมชนของกะเหรี่ยงคอยาว ที่อยู่กันอย่างดั้งเดิมในพื้นที่แห่งนี้ และซึ่งระหว่างการเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น ก็คงจะพบเห็นแต่การเผาป่าในสองข้างทาง ที่ดูจะเป็นเรื่องปกติของคนบางกลุ่มในพื้นที่ กับการคุกรุ่นไปด้วยฝุ่น PM ของฤดูนี้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งผมก็ได้แต่หวังว่าวิถีดั้งเดิมในลักษณะนี้จะถูกปรับให้เข้ากับสภาวะของโลกปัจจุบันในสักวัน และขี่รถมาไม่นานนักผมก็มาถึงยังทางข้ามฟากของหมู่บ้านห้วยปูแกง
เออเรือมาพอดีเลยเขามีที่พักไหมพี่บนฝั่ง ไม่มีแล้วโฮมสเตย์อะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวผมลองถามเขาดูนะเผื่อเขามีให้นอน ไปด้วยครับ โอเค
ได้เวลาที่จะนั่งเรือข้ามฟากไปยังบ้านห้วยปูแกง หมู่บ้านกะเหรี่ยงดั้งเดิมที่ตั้งอยู่อย่างสงบเงียบในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ดูจะไม่มีชื่อเสียงเท่ากับชุมชนกะเหรี่ยงในบ้านห้วยเสือเฒ่า ในชุมชนของกะเหรี่ยงคอยาวที่ได้ฟังจากชาวบ้านมา แต่ทั้งหมดนั้นคงต้องตัดสินด้วยตาของผมเองในวันนี้
ที่หมู่บ้านตอนนี้เขาสามารถนอนได้บ้างไหมลุงมีโฮมสเตย์อะไรไหม
มาตอนนี้แล้วก็ไม่แน่ใจถ้ารออยู่ที่
ไม่แน่ใจใช่ไหม คือแต่เมื่อก่อนนะมีใช่ไหม
เมื่อก่อนก็มีอยู่ตอนนี้แล้วก็รออยู่ที่2-3 เดือนแล้วก็ ถ้าจะเปิดนอนแล้วก็เปิด
เดี๋ยวผมลองถามเขาดูแล้วกันเนาะ
ครับ
ผมข้ามฟากมายังฝั่งของหมู่บ้านที่ดูเหมือนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้เมื่อ2 วันก่อน เป็นบรรยากาศของชุมชนที่ดูจะไร้นักท่องเที่ยวอย่างสิ้นเชิง เป็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องคอยถามไถ่ข้อมูลจากชาวบ้าน ทั้งในเรื่องสถานการณ์ที่ผ่านมา และที่พักในหมู่บ้านที่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่าชาวบ้านจะเริ่มเปิดกันหรือยัง
ไม่แน่ใจว่าที่นี่เขา มีที่พักไหมเห็นบอกว่ามีโฮมสเตย์
ครับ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 นี่ก็นี่ไปในที่นี่ที่ร้าน นี่ก็ได้เนี่ย
ตรงไหนฮะ
นี่นะ
เดินขึ้นไปหน่อยใช่ไหม
ไป ครับครับ
เป็นโฮมสเตย์ครับลุง
ครับครับ
เรียกว่ากะเหรี่ยงคอยาวอะฮะ
ค่ะ
มันผมเรียกถูกไหมฮะหรือว่าต้องใช้คำที่มีชื่อเฉพาะไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็มีกระยางนี่แหละค่ะ
กะยาง
กระยางกับกะเหรี่ยงคอยาวคือเขาค่ะใช่ค่ะ
อันเดียวกัน เรียกยังไงถึงจะสุภาพอะครับ
ก็เขาส่วนมากเขาจะเรียกกะเหรี่ยงคอยาวค่ะแต่ว่า
อ๋อ
เพราะว่าเขาเห็นว่าเราคอยาวเปล่าแต่ที่จริงเราเป็นกระยางค่ะกระยางกระยาง
อ่า อ๋อ ความจริงก็เรียกว่ากะยังดีกว่านะฮะ จะตรงกว่าถ้ากะเหรี่ยงคอยาวนี่เหมือนคนอื่นตั้งให้มากกว่าแต่เราเป็นกะยัง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้าเรียกว่ากะเหรี่ยงคอยาวนี่จะเป็นแค่คนที่ใส่หัวแต่กะเหรี่ยงถ้าเรียกกะยางนี่คือกะเหรี่ยงทุกคนรวมกันค่ะเพราะว่าจะมีกะยางนี่จะมีคอยาวกับไม่คอยาวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นกะยางเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ ครับ
ผมได้พูดคุยกับซองหญิงสาวชาวกะยังที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เป็นบทสนทนาสั้นๆที่จำกัดเรื่องกะเหรี่ยงคอยาวในภาพของชาวกะยัง แต่ด้วยความสงสัยในภาพรวมของหมู่บ้านนั้น ก็ยังทำให้ผมออกเดินตามหาที่พักต่อในเย็นวันนี้
อย่างบ้านนี้ผมก็นอนได้อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พักได้ค่ะ
อ๋อ
ก็ทำกินอะไรทุกอย่างก็อาหารพื้นบ้านหมดเลย
บ้านเนี้ยครับ
บ้านนี้ก็พักได้ค่ะ <chuckles> มีที่นอนอะไรให้พักกับชาวบ้านไปเลยค่ะ
อ๋อ งั้น อ๋ออ๋อดีดีครับ
แบบเป็นธรรมชาติอะค่ะ <chuckles>
ดีครับดี
ไม่มีไฟฟ้านะคะชาร์จแบตตรงนี้ค่ะ
สถานที่แห่งนี้ปัจจุบันมี 50 หลังคาเรือน 300 กว่าชีวิต ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านทำอาชีพปลูกข้าวไร่งาดำ และทำงานฝีมือขายของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยว ที่อยู่กันอย่างสงบมากว่า 30 ปีแล้ว เป็นคุณภาพชีวิตของชาวบ้านที่ดีกว่าในครั้งอดีต ที่ต้องอพยพหนีคราบเลือดมาจากรัฐกะยาประเทศพม่า ก่อนที่จะได้มาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างทุกวันผมคิดว่าบางครั้งหมู่บ้านที่หลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่อันห่างไกล ก็มักจะให้ภาพที่ดูสงบสุขอย่างแท้จริง มากกว่าหมู่บ้านในเมืองที่ดูจะสะดวกสบายไปซะทุกอย่าง ซึ่งบางครั้งความพอเพียงของชุมชนที่ไร้ไฟฟ้า ก็พอจะช่วยยืนยันให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นที่สุดต่อตัวเรานั้น คงจะหมดค่าลงเมื่อเราได้พบว่าไม่มีใครโหยหาสิ่งนั้นมากไปกว่าตัวเราเอง
ตรงนี้คือโรงเรียนนะฮะ
ตรงนู้นค่ะโรงเรียนอันนี้คือสนามบอล
อ๋อก็คือเด็กๆเขาก็ไม่ต้องขึ้นไปบนฝั่งนู้นเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนนี้หมดเลย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้มาทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้มาป้อนข้าวให้ลูกสาวหนูค่ะอยู่นู่น
อ๋อ มีลูกกี่คนครับเนี่ย
คนเดียวค่ะ
คนเดียวฮะคนไหนฮะ
เสื้อสีฟ้าเนี่ย
อ๋อ <laughs>
และก็ได้เวลาที่ผมจะเลือกบ้านสักหลังเพื่อพักพิง ในค่ำคืนที่เงียบสงบณบ้านห้วยปูแกง และผมคงจะต้องฝากท้องที่หิวไว้กับบ้านหลังนี้ กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักพิงอย่างลำพัง ในบ้านของชาวกะยังที่เราเพิ่งเคยได้พบเจอ
พูดภาษาไทยไม่เก่ง
อ๋อพูดภาษาไทยไม่เก่งฮะโอเค เอาปกติแล้วที่นี่เขาใช้ภาษาอะไรกันนะครับ
กะยัง
กะยางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กะเหรี่ยงก็คือภาษากะเหรี่ยงพื้นฐานใช่ไหมฮะอ๋อ
พี่น้องมีกี่คนคะ
ผมมี พี่น้องสี่คนครับเป็นผู้ชายหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ผมเป็นลูกชายคนเล็กครับ
อ๋อ
<laughs> ที่บ้านนี้มีลูกกี่คนครับ
ที่นี่
ครับ
สาม
ลูกชายกี่คนครับ
ลูกชายสอง
อืม ครับ
<laughs>
เมื่อกี้ก็ลูกชายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สองคน
ค่ะ
อืม
และผมก็ผ่านค่ำคืนนี้ไปภายใต้ชายคาของพี่น้องชาวกะยัง
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่ถั่วเน่า
ถั่วเน่าอะ
เออถั่วเน่า
ถั่วเน่าผัดกับ
ผัก เทียมผักกับนี่นะ
ชื่อดูไม่น่ากินเลยนะ แต่ว่า
ไม่ใช่เนื้อนะเนื้อไม่มี
อร่อยฮะอร่อย
<laughs>
พอเขาบอกว่าถั่วเน่าตกใจนะ
เออ
<laughs> อร่อยครับอร่อย
ตัวนั้นมันก็มีแผลๆนี่
อืม ด้านนี้อะไรครับเนี่ย
เนื้อไก่ ก็มาอาลู
ไก่ อืมชื่อเรียกว่าอะไรครับของที่นี่ฮะ
อาลู
อาลูฮะ
กับอาลูชื่ออะ
อืม
<laughs>
อ๋อเป็นกับข้าวพื้นถิ่นของที่นี่นะฮะ
อืม
ช่วงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเงียบๆกว่าจะได้เจอคนข้างนอกทีก็คงพักใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ผมกำลังงงว่าที่เนี่ยบางทีเห็นมีแบบสัญลักษณ์ที่เป็นจักสานที่เหมือนห้อยหน้าบ้านที่เป็นนับถือผีอะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาแบบ ตั้งแต่มีโรคโควิดมาเขาก็ทำ
อ่า อ๋อตอนแต่ก่อนโควิดยังไม่ได้ทำเหรอแต่ว่าที่บ้านนี่ก็มีพระพุทธรูปมีนับถือพุทธด้วย
ให้ ค่ะ ค่ะ ค่ะพุทธกึ่งพุทธเชื่อบ้างเวลาทำพิธีกรรมต่างๆเช่นเลี้ยงผีเลี้ยง
คือยังไงอ่ะเพราะ อ่า
เหมือนทำบุญบ้านอย่างนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะเขาเรียกว่าเลี้ยงผี ทำบุญบ้าน
อ๋อ ก็เหมือนแบบเชือดไก่อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเหมือนตามพิธีชนเผ่า
ใช่ค่ะ แล้วค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีไม้ไผ่แล้วก็เอาไก่ไปไก่ที่ตายไปแขวนไว้ข้างหน้านี่
อืม อ่าอ่าครับ
นะคะ
และหลังจากจบมื้ออาหารเช้า ผมก็ได้ถูกชักชวนไปพบกับแม่เฒ่าผู้อาวุโสของหมู่บ้าน
อ๋อตรงนี้ก็เป็นภูเขาอะครับถ้าขึ้นไปทางขวาเนี่ย
ค่ะนี่จะเป็นที่ไร่ของ คนในหมู่บ้านต้องขึ้นนี้ไปตลอดนะ
อืมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ5 ปีมานี่หลาย
<laughs> คือแก67แล้วแต่แกจะบอก65เพราะว่าพูดได้แค่65ใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเค
ลูกหลานเขาจะสอนแต่65ค่ะ
คือคอยาวที่สุดในหมู่บ้านนะ
พอยาวที่สุดค่ะค่ะ
เขาชื่ออะไรฮะ
เดี๋ยวชื่ออะไรไม่รู้นะคุณยายชื่อ
<laughs>
<laughs> มาอยู่นานแล้วไม่รู้จักชื่อคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และผมก็ได้พบกับแม่เฒ่าผู้อาวุโสที่ใส่ห่วงมากที่สุดภายในหมู่บ้านแห่งนี้
ปกติก็ คุณยายพูดไทยได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ยายพูดไทยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ยายอายุเท่าไหร่ฮะ
โอ้ไหนวิจะมากันนะ
那行啊，
อ่า65ปีค่ะ
还出去啊。
65 ปีนะฮะ
ค่ะ
<laughs>
没不都呢。
โอ้
เขาบอกว่าแก่แล้วอ่ะ
แปลว่าอะไร แก่แล้วอ่ะครับผมรู้แล้ว
ค่ะ <laughs>
ภาพชาวกะยังที่แปลกตาสำหรับชาวเมือง คงจะไม่ได้มีหลงเหลือแค่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งหลังจากถามไถ่จากชาวบ้าน ก็ทำให้ผมพบว่ายังมีเส้นทางธรรมชาติ ที่จะพาเราเดินทางไปยังบ้านห้วยเสือเฒ่าได้
คือเราอยู่แถวๆเนี้ยแหละ
น้ำเพียนตีชายค่ะน่าจะ
แล้วก็เราก็อันนี้คือล่องน้ำมาอันนี้
ค่ะ
คือสายน้ำเนี่ยล่องมาน้ำเพียงดินได้
ค่ะ
แต่เรากำลังจะไปห้วยเสือเฒ่า มันต้องไปทางไหนนะฮะ
ว่าสืบทอดนี่ไม่มีสีนะคะ ตอนนี้อือแบบ เนี่ยไปตอนเดี๋ยว เนี่ย
เดี๋ยวลองเดินตามเส้นทางธรรมชาติของชาวบ้าน
อืม ค่ะ
ครับ แผนที่ไม่ต้องใช้ <laughs> คือเราก็เดินตั้งแต่หมู่บ้านไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นทางถนนอย่างนี้ไปยาวๆจนถึง ห้วยเสือเฒ่าเลยฮะ
ไม่ใช่ครับข้างหน้านี่ก็ไปตามห้วย
ไปตามห้วยคือเข้าป่าอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเราเข้าเส้นทางธรรมชาติเลย
ใช่ครับ
ยังคงมีเส้นทางที่แตกต่างเสมอในการเดินทาง กับการเดินทางที่จะพาเราไปพบกับสิ่งที่แปลกใหม่ ในเส้นทางที่คนพื้นถิ่นจะเป็นคนบอกเรา
ความจริงแล้วก็คือที่เราเรียกกันเองเผ่าเราเนี่ยก็คือ
กระยาง
ชาวกะยาง
ใช่
ส่วนที่ชื่อจอมมาก
ครับ
ชื่อ ไม่เคยได้ยินมาก่อนชื่อแต่ละคนเนี่ยผมไม่เคยได้ยินมาก่อน เพราะว่าเป็นชื่อของเผ่าโดยเฉพาะเนาะ
ใช่ครับ
ในระหว่างทางมันจะมีลำห้วยตัดผ่านเยอะพอสมควรนะ
ใช่
คือเราเดินเพราะมันแล้งอยู่ แต่ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยมันเดินได้ไหมครับตรงเนี้ย
ถ้าฝนตกนี่เดินไม่ได้
เราเดินลัดเลาะไปตามลำห้วยภายในป่า เพื่อมุ่งเข้าสู่หมู่บ้านห้วยเสือเฒ่า เป็นเส้นทางตัดตรงที่ใช้กันของชาวบ้าน เป็นการเดินทางระหว่างหมู่บ้านที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน
คือมองจากบนยอดเหมือนจะเห็นหมู่บ้านนะอันนั้นคือบ้านห้วยเสือเฒ่าป่ะพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อ ก็ลงเขาไปก็เจอแล้วเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยว มันมีสองเส้นทางนะจะลงไปทางไร่ทางหนึ่งลงไปทางห้วยเนี่ยแต่ถ้าอย่าไปทางที่สะดวกเนี่ยไปทางนี้
ครับ อ้อมไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับเราอ้อมก็ได้ฮะจะได้เดินง่ายๆ
และเราก็เห็นหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่าไม่ไกลไปจากสายตา เป็นการเดินตัดผ่านป่าไม่เกิน1ชั่วโมง กับการเดินตามฝีเท้าที่ไวของจอมมาก หนุ่มชาวกะเหรี่ยงที่นำพาผมมายังปลายทางของหมู่บ้าน จนทำให้ผมได้พบกับมุมมองของบ้านห้วยเสือเฒ่าในมุมที่แตกต่าง ณ ประตูทางเข้าในช่วงเวลาเที่ยงวัน ที่แดดเริ่มจะร้อนอบอ้าวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
คนละ feel กับบ้านภูห้วยภูแกงเลยนะ
ใช่
อันนี้ดูแบบ ดู modern แล้วอะฮะ สิ่งก่อสร้างก็แตกต่างกันแล้ว
บ้านห้วยเสือเฒ่าเป็นบ้านกะเหรี่ยงคอยาวที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุด จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่สามารถนำรถยนต์เข้ามาได้สะดวก สถานที่แห่งนี้จึงดูคึกคักและสดใหม่มากกว่าบ้านห้วยปูแกง ซึ่งจะดูมีสินค้าและบรรยากาศของตลาดที่มากกว่า แต่ก็ห่างไกลวิถีชุมชนดั้งเดิมดังเช่นบ้านห้วยปูแกงมี เป็นข้อเปรียบเทียบที่แตกต่างกันของสองหมู่บ้านนี้ แต่ชาวบ้านของสองหมู่บ้านก็รู้จักและสนิทสนมกันเป็นอย่างดีจากที่ผมได้ถามกับจอมมากที่เล่าถึงการไปมาหาสู่ของชีวิตประจำวันในระหว่างหมู่บ้าน
ปกติที่นี่น่าจะคนแน่นเลยป่ะ น่าจะเยอะหน่อยเนาะ
ใช่ เดี๋ยว
นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
ปืน
ปืนนะ
ไม่ใช่เป็นปืน
ยิงหนังยางฮะ
ใช่หนังยาง
อ๋อชาวบ้านเหลาไม้มาทำ
ใช่
นี่ที่เหลาไม้ไผ่อยู่อะฮะ
ครับผม เนี่ยตอนนี้ตอนแรกกำลังเริ่มต้นอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ
เรา
แล้วก็
ต้องปล่อยให้แห้งก่อนเพราะตอนนี้มันยังดิบอยู่เราปล่อยให้แห้งก่อน
ครับ เพื่อมาสร้างบ้านแบบนี้นะ
ครับผมอย่างนี้ครับครับผมกันอย่างกระยางครับ
ก็คือเขาก็จะเคี้ยวหมากกันทุกคนเลยไหมฮะ
ครับผมเสียหมายครับเพราะว่าเราทำจะเราทำแล้วก็เขาให้กินหมากแล้วก็กินน้ำกินข้าวตอนนี้จะกำลังกินข้าวเที่ยง
เหมือนพี่ก็กินอยู่ไหม อ๋อในพี่ๆกินข้าวกันอยู่อะ
ครับผม
พี่น้องภายในหมู่บ้านช่วยกันคนละไม้คนละมือในการสร้างบ้านอีกหนึ่งหลัง ดูจะไม่ต้องไปจ้างสถาปนิกหรือค้นหาวัตถุดิบให้วุ่นวาย กับการเหลาไม้ไผ่ที่หาได้ภายในป่า เพื่อมาสานเป็นบ้านสักหลังให้ได้พักพิง เป็นวิถีชีวิตที่ผมได้ร่วมพูดคุยกับชาวบ้านก่อนที่จะต้องเดินทางจากมา
ดีครับเดี๋ยวผมเข้าป่าเดินไปห้วยภูแกงก่อนนะ ครับ ครับผม ไปกันดีกว่าฮะ
และผมก็เดินทางตัดผ่านเส้นทางธรรมชาติกลับมายังบ้านห้วยปูแกง ก่อนที่จะวางแผนเดินทางไปยังชายแดนในเขตของบ้านน้ำเพียงดิน
บ้านน้ำเพียงดินเนี่ยคือนั่งเรือไปประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ20 นาที
อ๋อคือตรงนั้นมันคือน่าจะสุดทางของบ้านเราแล้วมั้ย
ใช่ครับใช่
คือเป็นชายแดนไทยพม่าเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เรือของชาวบ้านแล่นมารอที่ท่า ได้เวลาที่ผมจะออกเดินทางไปยังเขตชายแดนไทยพม่าณบ้านน้ำเพียงดิน กับพี่น้องชาวกะยันที่จะนำพาผมไปยังปลายทาง ให้ไกลสุดขอบประเทศมากที่สุด ที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ควบคุมพื้นที่จะอนุญาต ซึ่งทิวทัศน์ในสุดขอบปลายประเทศนั้นคงไม่ต้องพิเศษอะไร แต่ภายในใจของผู้ผ่านทางก็ยังคงมีคุณค่าเมื่อได้เดินทางมาถึง ผมคิดว่าบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องปักธงไว้ที่ทิวทัศน์ที่เลอค่าเสมอไป เพราะมันก็ไม่ได้ทำให้เราได้เข้าใจ ในความหมายภายในที่โลกจะสื่อสารออกมา นอกจากเปลือกที่เราวิ่งตามหา และเราก็เดินทางมาถึงยังเขตของบ้านน้ำเพียงดิน สุดเขตชายแดนไทยพม่าที่เราไม่สามารถผ่านไปได้ในวันนี้ คงจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมลัดเลาะมายังริมฝั่งของประเทศไทย เหมือนกับนกในกรงใหญ่ที่คิดว่าตัวเองมีอิสระในเมื่อวาน ซึ่งก็แทบไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่เราเรียกว่าอิสระในอุดมคติเดิมนั้น จะสวนทางกับจิตใจที่เริ่มจะขยายแผ่ออกไป เพราะบุคคลที่เราได้อยู่ด้วยลำพัง ยังคงมีอีกหลายสิ่งที่เรายังไม่เคยได้ค้นเจอ เมื่อต้องใช้ชีวิตร่วมกับตัวเองเพียงลำพัง